นี่ก็เดี๋ยววันมะรืนนี้เนาะ พรุ่งนี้วันพระมะรืนนี้วันที่6วันที่6ที่7มันก็เป็นวัน ประชุมมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมแล้วก็จัดพระป่า ที่จะทอดพระป่าสมทบทุน กองทุนอุปถัมภ์มูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเรา แต่งวดนี้ เราไปจัดอยู่ที่อุบล ที่วัดป่าหัวดอนอำเภอเคืองใน จังหวัดอุบล ในวันที่6ภาคค่ำ ตอนค่ำเราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรม บูชาคุณองค์หลวงตา หลังจากนั้นพอมาเช้าวันที่7เราก็จะมีการใส่บาตร ถวายภัตตาหาร หลังจากนั้นเราก็จะมีหลังจากฉันอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะมีการร่วมกันทอดพระป่า เพื่อสมทบทุนในการบูรณ ในการอุปถัมภ์ บำรุง วิทยุเสียงธรรมเราเพราะวิทยุเสียงธรรมเรานี่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย ก็ต้องใช้ทุน ที่จะดูแล ซ่อมแซม หรือใช้จ่าย ในความจำเป็น ในวิทยุ ในสถานีวิทยุต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น เพราะนั้นเราก็มีกองทุนอุปถัมภ์ วิทยุเสียงธรรมเรา โดยการที่เราไปจัดพระป่า เวียนไปแต่ละภาคแต่ละภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคคือภาคอีสานเรา งวดนี้เราก็จัดที่จังหวัดอุบล ไปแล้วก็ไปภาคเหนือไปภาคกลางไปภาคใต้ ไปอะไรวนไปอยู่อย่างนี้ แต่ เพราะฉะนั้น วันที่6ที่7ขอเชิญคณะศิษยานุศิษย์ ผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส อยู่ในองค์หลวง ตาอยู่ในวิทยุเสียงธรรมเราที่ได้รับคุณได้รับประโยชน์ จากวิทยุเสียงธรรมเรา จากการที่ได้ฟัง ธรรมะของครูบาอาจารย์ไปเป็นคติ ในการใช้ในชีวิตของตนเองหรือไปแก้ปัญหา ชีวิตของตนเองชำระความทุกข์ให้เบาบางออกไปจากชีวิตของตนเองจนกระทั่งนำความสุขมาสู่ชีวิตของตนเอง เพราะการได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ในวัดป่าที่มุ่งเน้น ในการประพฤติปฏิบัติคืออบรมจิตอบรมใจของตนเอง เพราะการอบรมจิตอบรมใจของตนเองนั้นเราก็ต้อง ได้รับการ ได้ยินได้ฟัง จากผู้ที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาแล้วได้อย่างถูกต้อง แล้วเราก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจนั่นแหละจะ นำความสุขมาสู่ตนเองอย่างแท้จริง ดังในภาษิตที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะฉะนั้นมูลวิทยุเสียงธรรมเรา จึงเป็นวิทยุที่ให้คุณให้ประโยชน์ต่อชาวพุทธกระจายไปทั่วประเทศมากมาย ดังที่ได้สำรวจแล้วหรือมีผู้แสดงความคิดเห็นมาหรือแจ้งข่าวสารมา บอกว่าได้รับประโยชน์อย่างนั้นไปอย่างนี้กลุ่มนั้นได้รับประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ได้รับความสุขจากการประพฤติปฏิบัติมีความรู้ความเข้าใจ ในธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรต่างๆมากมายตั้งแต่ที่สมัยตั้งแต่ยุคที่องค์หลวงตายังดำรงขันอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ผู้ที่ สนใจใส่ใจในการติดตาม วิทยุเสียงธรรมเราก็ยังไม่ได้จืดจางก็ยังมีมากมาย ดังที่พวกเราคณะศิษยานุศิษย์ก็ทราบกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในวันที่ 6 ธันวาเนี่ย คณะกรรมการวิทยุเสียงธรรมเราก็จะไปพร้อมกันไปรวมกันอยู่ที่วัดป่าหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ภาคค่ำก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมให้ข้ออรรถข้อธรรมกัน แล้วเช้าวันที่ 7ภาคเช้าเราจะมีการใส่บาตรถวายภัตตาหารหลังจากนั้นก็จะมีการ ถวายพระป่าทอดพระป่าร่วมในการอุปถัมภ์บำรุงวิทยุเสียงธรรมเราต่อไป หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมีการยกฉัตร ขึ้นยอดเจดีย์ณวัดป่าหัวดอนนั้น หลังจากเสร็จพิธีกรรม ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นแล้วคณะกรรมการวิทยุเสียงธรรมเราก็จะได้ประชุมกัน ประชุมถึงปัญหา วิทยุเสียงธรรมเราที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องปรับปรุงเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดความเห็น ในหมู่คณะกรรมการหรือคณะศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมประชุมฟังในการประชุมมีแนวคิดแนวอ่านอย่างไรเราก็จะฟังความเห็น ของคนทั่วไป ของท่านศิษยานุศิษย์ทั่วไปเพื่อเราจะได้มาปรับปรุงมารักษาวิทยุเสียงธรรมเราให้มีความมั่นคงและเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อชาวพุทธเราไปอีกนานแสนนาน หลังจากที่ประชุมเสร็จแล้ว คณะครูบาอาจารย์หลวงพ่อเองครูบาอาจารย์เราก็จะเดินทางต่อไปที่วัด ป่าอะไรเนาะนี่ลืมแล้วเลยฮะวัดป่าอะไร วัด ที่เราจะไปยก แต่พระประธาน บรรจุวัตถุมงคลลงฐานพระประธานแล้วยกพระประธานขึ้น ในภาคบ่าย ที่ วัดป่าอะไร <laughs> พูดกันอยู่ตลอด อยู่ริมแม่น้ำมูลเลย วัดป่าบุญล้อมอำเภออะไร ไม่ใช่อำเภอเขื่องใน วัดป่าบุญล้อมอยู่อำเภอเมืองเหรอ ใช่เหรอ วัดป่าบุญล้อมมันอยู่ริมน้ำมูล ซึ่ง ได้หลวงพ่อได้ไปสร้าง พระแกะด้วยหินทรายแดง เป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนา แสดง ธรรมจักรวัตนสูตรต่อพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นั่นนะปางปฐมเทศนา ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดงามที่สุดในโลก เพราะว่าองค์จริงนั้นน่ะนำมาประกวดกี่ครั้งกี่ครั้งประกวดที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งของโลกมาอยู่ตลอด จนกระทั่งคณะกรรมการประกวดพระเนี่ยขอร้องไม่ให้เอาออกมาประกวด ก็เลยเข้าสู่ พิพิธภัณฑ์ให้ผู้คนชาวพุทธเราได้ไปชมกัน อันนี้ก็คืองานในวันที่7เพราะฉะนั้น คณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ได้ทราบข่าวสารนี้แล้วใครมีความสะดวกก็ขอเชื้อเชิญไปร่วมงานกัน ที่วัดป่าหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งชาวอุบลหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือที่ไกลอะไรต่ออะไรก็ตาม แต่หลวงพ่อเองก็ได้ทราบข่าวว่าคณะ ลูกศิษย์ลูกหาที่ในกรุงเทพก็จะไปกันเยอะอยู่ โดยเฉพาะในทางกรมทางหลวง รู้สึกว่าจะไปกันหลายคน แล้วก็คณะทางจังหวัดสกลนครก็จะไปกันเยอะอยู่ แล้วก็อุดรไม่ทราบว่ามีท่านใดไปบ้าง อันนี้เราก็จะไปรวมกันที่นั่น และหลังจาก เสร็จในวันที่7เย็น ช่วงเย็น บ่าย 4 โมงหลวงพ่อเองก็จะได้ขึ้นเครื่องลงไปกรุงเทพ เพื่อ เดี๋ยวจะ ได้ไปผ่าตาเปลี่ยนต้อกระจกแล้วเนี่ย แต่ก่อนที่จะไปทำตาวันที่8จะบินไปอินเดียซะก่อน ไปพุทธคยาไปเทศ ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ ในงานรวม สาธยายพระไตรปิฎกโลก ไปเทศในวันที่8แล้ววันที่9ก็กลับมาแอดมิดที่ศิริราชต่อไป อันนี้ก็เรื่องราวที่จะเป็นไปในช่วงนี้ ก็ขอบอกข่าวแจ้งข่าวให้แก่คณะสัตยาญาโยมศิษยานุศิษย์ได้ทราบข่าวสารนี้แล้วท่านใดมีความพร้อมมีความสะดวกจะไปร่วมงานในวันที่6ที่7ก็เชื้อเชิญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัจจันตุสัมภโร วินัสตุมันเตภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาสิ ริสานิจัง ทานปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวตา รัตนตยเตยสา โดยคารโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตถวาน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสถิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้ออ้าวจัดอาหารทานซะก่อน มาทานอาหารตรงนี้ ทานอาหารซะก่อนเด้อ จัดอาหารดูแลแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึง เอ้ยมาซิดาเดวิดเว้ย มานี่มานี่มานี่คุยกับยายแว่นอยู่นี่ยายแว่นอยู่เนี่ย